เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova กับรายการ Fast Update รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกมใดเกมหนึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึง 5 นาที และในวันนี้ Fast Update ของเราขอเสนอ จุดสิ้นสุดของการเดินทาง Journey End Update Terraria ในตอนนี้คงพูดได้เลยว่าแทบจะไม่มีใครไม่รู้จัก Terraria เกมแนว 2D Sandbox สร้างบ้านสดใสที่ผสมกับการต่อสู้เอาชีวิตรอดแบบ RPG ได้อย่างลงตัว หลังจากที่ได้มีการอัปเดตเวอร์ชัน 1.3 มาตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ปี 2558 และได้มีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆตามมาในภายหลัง แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของการอัปเดต 1.4 จากทาง Re-Logic เลย จนกระทั่งในงาน E3 ปี 2019 ทาง Re-Logic ได้ทำการเซอร์ไพรส์ผู้เล่นมากมาย โดยการปล่อย trailer ของ Terraria ในชื่ออัปเดตที่ว่า Journey End และยังประกาศอีกว่าจะเป็นการอัปเดตสุดท้ายของเกม นั่นทำให้สร้างความตกตะลึงและความเสียใจของเหล่าแฟนเกมทั่วทั้งโลกไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว โดยจาก trailer แสดงให้เห็นถึงอัปเดตที่แทบพูดได้เลยว่าเป็นการยกเครื่อง Terraria ใหม่แทบจะทั้งหมด มีการเพิ่ม biome ใหม่ เปลี่ยนฉากหลัง เพิ่มเพลง เพิ่มบอสใหม่ เพิ่ม Master Mode โหมดใหม่ที่มีความยากมากยิ่งกว่า Expert Mode ขึ้นไปอีก เพิ่มไอเทมอีกกว่า 1,000 ชนิด และยังมีการอัปเดตระบบภายในเกมอีกมากมาย นั่นทำให้ดึงดูดผู้เล่นหน้าใหม่ที่ให้ความสนใจกับของเหล่านี้ และแม้แต่ผู้เล่นหน้าเก่าเองที่เล่นเกมนี้มาอย่างโชกโชน อาจจะต้องทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมด โดยทางทีมผู้พัฒนาถึงกับบอกว่า หากคุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Terraria แล้วให้คิดใหม่ได้เลย โดยการอัปเดตแบบละเอียดผมได้ทำการโพสต์ไว้ในเพจแล้ว ซึ่งในเพจ MasterNova ก็ได้ทำการแปลไทยไปแล้วนะครับ สามารถไปติดตามกันได้เลย เพราะหากพูดทั้งหมดจะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไป และการอัปเดตนี้ครับจะปล่อยให้คนทั่วโลกออกมาได้สัมผัสกันในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2020 หรือวันเสาร์หน้า ก็โดยส่วนตัวที่ผมนั้นไม่ใช่ผู้เล่น Terraria โดยตรงนะ ผมก็รู้สึกให้ความสนใจกับอัปเดตนี้มากเลยนะครับ ยิ่งเป็นอัปเดตสุดท้ายของตัวเกมแล้วด้วย แปลว่าทาง Developer ของเกมเกมนี้ต้องพยายามใส่ทุกๆอย่างที่เขาต้องเรียกคนอื่น เขาต้องเรียกผู้เล่นเก่าๆกลับมา แล้วก็เรียกผู้เล่นหน้าใหม่กลับมาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในตัวเกมตอนนี้นะครับมีราคาทั้งหมด 200 กว่าบาทใน Steam แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าในอนาคตต้องมีการลดแน่นอนเพื่อเป็นการดึงดูดผู้เล่นหน้าใหม่ ดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถรอซื้อได้ครับ ผมว่าอันนี้น่าจะกลับเป็นการ comeback ที่สวยงามของ Re-Logic นะ และในตอนนี้ Chippy House ยูทูบเบอร์ที่ได้รับเลือกจากทาง Re-Logic ให้ได้ทดลองตัวเกมเวอร์ชัน 1.4 ตัวเขานั้นก็ได้ปล่อยวิดีโอ gameplay ให้กับพวกเราได้รับชมกันแล้ว สามารถไปติดตามกันได้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทาง Terraria Community Thailand และ Terraria ประเทศไทยที่ให้ข้อมูลการอัปเดตนี้มาในนาทีนี้ด้วย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to play ไว้เจอกันใหม่ในโลกของ Sandbox นะครับ